ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในต่างแดนนำเด้อครับ มื้อนี้ก็สิพบกับผมอีกแล้วเนาะท็อปเที่ยวเล่นกินลุยครับผม มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดแนวกินเนาะครับเนาะก็สิมาหมกปลา เป็นหมกปลากด ครับผม สิเป็นหมกหม้อเนาะ พอดีบ่มีใบตอง แล้วก็ มันบ่เอื้ออำนวยปานใดก็สิหมกใส่ใบตองก็สิหมกแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ ส่วนประกอบสำคัญของเราเลยก็สิมีนี่นะครับ อันนี้สิเป็นปลากดครับผม อันนี้สิเป็นผัก ผัก ผักพายเนาะครับบ้านผมเอิ้นผักพายหรือบางจังหวัดก็เอิ้น ผักกาดจองผักกาดจองหยังเนี่ยครับ แล้วก็เป็น นี่นะครับต้นหอมหรือบ้านเราเอิ้นว่าหอมบัว แล้วก็ผักชีลาวครับผม นี่เด้อ แล้วก็เป็นผักอีตู่ครับ แล้วผมมักกินเผ็ดจักหน่อยน่ะผมก็เลยใส่บักพริกหน่วยลงไปนำครับนี่ แล้วก็ สำคัญก็เป็นเครื่องพริกแกงที่สิใส่นี่ผมก็สิ ตำพริกสด แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงเด้อครับ ใส่ลงไปนำ ครับอันดับแรกเลยเนาะผมก็ตั้งหม้อให้น้ำร้อนร้อน ได้ที่แล้วใส่น้ำพอขลุกขลิกเด้อครับบ่ต้องใส่หลาย ถ้าใส่หลายมันสิกลายเป็นแกงเป็นอ่อมไป ก็ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ครับผม แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลย สิเป็นปลาดุก ปลาช่อนปลาเข็งปลาหมออิหยังก็ได้เด้อครับแต่ว่าเมนูนี้ผมสิมักเป็นปลาเนื้ออ่อน ครับแล้วก็ใส่ผักลงไป บ่ต้องย้านมันหลายดอกครับผักนี่เพราะว่าพอเราหมกไปแล้ว ตั้งไฟไปจักคราวแล้ว ผักมันก็สิยุบ สำหรับคนที่อยู่หอเนาะครับอยู่หอหรือว่าอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างจังหวัดเอ้ยอยู่ในกรุงเทพนั่นล่ะครับ มันก็สิ เฮ็ดกินง่ายๆเป็นเมนูง่ายๆใส่ผงชูรสเนาะครับเนาะ แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง รสดีหน่อยหนึ่ง และที่ขาดบ่ได้เลยนะครับเนาะ เมนูอีสานบ้านเฮาเมนูอ่อมเมนูหมกหมู่นี้ น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกครับหน่อยหนึ่ง มันสิเฮ็ดให้นัวครับผม โอ้ ร้อนหลายเด้ ครับแล้วก็คน ให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน อย่าใส่น้ำหลายเด้อครับเด้อ เครื่องปรุงก็พอประมาณเดี๋ยวผมขออนุญาตเติม น้ำปลาแดกจักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำให้พอคลุกคลิก นะครับเนาะแล้วผมก็สิปิดฝาไว้ ครับผมหลังจากปิดฝาไว้ผ่านไปสิบห้านาทีเนาะครับหรือว่าถ้าเราเรามั่นใจแล้วว่าผักมันสุกแล้วปลาสุกแล้วทุกอย่างมันเข้ากันยุบเบิดแล้ว ก็มาซิมเบิ่งเนาะครับเนาะ หอมห่วยๆครับ หอมผักบัวหอมผักชีลาวหอม ตะไคร้ หอมผักอีตู่ ซิมเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวแห้งหลายโพดมันสิบ่แซ่บ อันที่จริงต้อง ซิมกับข้าวเหนียวเดะนี่ครับเอาข้าวเหนียวจ้ำเอา ขออนุญาตคนเด้อครับบ่อยากคนหลายบ่ให้บ่อยากให้เนื้อปลามันมันเละ เนาะครับเนาะ ผมมักผักนะเลยใส่ผักหลาย ชิมน้ำเนาะ อืมปฏิเสธบ่ได้อีหลีครับว่านัว บ่ตั๋วครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมตั๋วบ่มันแซ่บอีหลีบ่ต้องลองไปเฮ็ดครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง นัวอีหลีครับ ได้ข้าวเหนียวเนาะครับเนาะมื้อมื้อนี้ยังบ่ได้หุงข้าว ข้าวเหนียวจ้ำเนาะครับนี่ นัวนัวครับ อืม นัวคักหอมผัก ลองเบิ่งเด้อครับลองเฮ็ดเบิ่งเด้อง่ายง่ายครับอาหารอีสาน